สวัสดีครับผมต๊ะบัง Channel นะครับวันนี้พอดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ผมมาประกอบเครื่องรถแข่งนะครับที่เคยเกริ่นโปรเจกต์กันไว้ว่าจะทำรถแข่งลูกห้าสามท่อนล่างเดิมนะครับวันนี้ก็ว่างก็เลยมาประกอบครับอยากทำให้มันเสร็จด้วยแหละมันเป็นความฝันของผมนะตอนนี้เครื่องผมประกอบไปแล้วนะครับเกียร์พวกลูกปุงลูกปืนประกอบไปเรียบร้อยนะครับก็เหลือใส่พวกคลัตช์พวกรอบนอกแล้วนะครับก่อนก่อนจะไปดูเนื้อหาลึกๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องต๊ะบัง Channel ด้วยนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครบ สี่ร้อยหนึ่ง ติดตามครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูตรงนี้มาไกลเหมือนกันนะกว่าจะทำได้ก็ไม่ง่ายเลยผมทำมาน่าจะหกเดือนแล้วมั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะครับก็หกเดือนแล้วนะครับสี่ร้อยก็ยากกว่าจะมาถึงจุดนี้ถ้าคนเคยทำนะครับผมว่าเขารู้ดีเขาเข้าใจดีนะครับว่ากว่าจะทำได้นะเพื่อนลองคิดดูว่าถ้าเกิดผมทำรถไม่เป็นเนี่ยผมไม่มีความรู้เรื่องเนี้ยยังไงก็ไม่มีใครดูแน่นอนเชื่อผมดิไปเดี๋ยวไปดูเนื้อหาคลิปดีกว่าความรู้อาจจะไม่เยอะนะครับแต่มาพูดมาคุยกันว่าประกอบตรงนี้แล้วแบบมีการประกอบอะไรยังไงบ้างนะครับวิธีการทำนะครับเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องรถแข่งนะครับบอกไว้ก่อนเป็นรถแข่งไม่ไม่ใช้ใช้ใช้งานเลยนะครับจอดอย่างเดียวใช้ก็แค่ซ้อมนะครับรอตัวขี่กลับมาแล้วก็ซ้อมแค่นั้นนะครับแล้วก็แข่งในสนามเท่านั้นนะครับก็เดี๋ยวไปดูเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างไป ก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆก็อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะครับก็ไม่ต้องเห็นผมก็ได้ไม่มีประโยชน์เลยคือวันนี้สาระอาจจะไม่เยอะมากนะครับแต่ถ้าดูผมว่าเพื่อนๆได้ความรู้นะครับผมก็ขอโทษด้วยที่ตอนประกอบเกียร์ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับก็เหมือนเดิมวิธีการทำรถเราก็ต้องจำให้ได้นะครับถ้าจำไม่ได้ก็ถ่ายรูปไว้นะครับไอ้เรื่องเกียร์เนี่ยมันยากกว่าประกอบเสื้อฝาอีกนะครับแบบมันยากมากอ่ะผมเคยประกอบพลาดอ่ะในผ่าตอนผ่าเครื่องครั้งแรกอ่ะโอ้โหวุ่นวายเลยงงเลยครับแต่ผมก็ทำมันผ่านมาได้นะครับถ้าผมไม่ลองทำผมก็ทำไม่เป็นนะครับไม่รู้จะผ่าเครื่องเป็นหรือเปล่าผมเลยไม่กลัวนะครับว่ารถคันไหนจะเอาเข้ามาทำผมไม่กลัวนะครับว่ากลัวทำไม่ได้นะครับผมอยากลองผมต้องขอบคุณเจ้าของรถด้วยที่เขาไว้ใจให้ผมทำนะครับทั้งที่ผมไม่เคยทำนะครับผมก็ทำได้ครับแล้วก็จะเป็นความรู้ติดตัวของผมนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆได้มั่นใจมากๆอ่ะเพื่อนๆได้มีทักษะแบบผมอ่ะผมไม่รู้เป็นอะไรผมแบบทำได้เองนะครับไม่มีใครสอนผมเนาะก็เหมือนเดิมครับล้างอะไหล่ทุกอย่างให้สะอาดนะครับในเครื่องสำคัญมาก ไม่ว่าจะรถแข่งหรือว่ารถใช้งานต้องสะอาดนะครับรถแข่งของผมก็อาจจะไม่ต่างจากของสำนักอื่นเท่าไหร่แต่ผมก็มีเคล็ดลับของผมนิดๆนะครับที่ไม่ผิดกติกาแล้วก็ผมมั่นใจว่ามันจะได้เปรียบเขานิดนึงนะครับหรือเปล่านะผมอาจจะเข้าใจไปเองนึกก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาประกอบข้างนี้นะครับฝั่งคลัตช์นะครับก็ดูไปเรื่อยนี่บูทตรงนี้แล้วก็บูทตรงนี้ อะไหล่ก็เก็บกันให้ดีนะครับนี่แกนเกียร์ครับก็ดูไปนะครับทุกอย่างล้างให้สะอาดทิชชู่มาใช้นะครับยี่สิบบาทใช้แล้วก็ทิ้งเลยนะครับเช็ดแล้วก็ทิ้งเลยไม่ต้องเอามาใช้ผ้ามันเช็ดซ้ำมันสกปรกนะครับไปเช็ดเศษเหล็กเวลาเราเจียอะไรมานะมันก็สกปรกอ่ะมันไม่ได้สะอาดร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะแต่ก่อนนะผมใช้ผ้านะเช็ดซ้ำไปซ้ำมาโหยิ่งเช็ดยิ่งเช็ดยิ่งเละอ่ะเพราะผ้ามันเละแต่เครื่องตัวนี้ที่ผมเคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับที่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับคลิปที่แล้วว่าใช้เสื้อผาอะไรใช้ของสำนักไหนนะครับก็ของพี่ตั้ม เอ็ก เค เอส นะครับอ่าผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งพี่ตั้มเขาจะให้จะสนับสนุนผมนะครับผมก็ดีใจนะครับตื่นเต้นอยู่วันวันที่รู้ว่าเขาจะสนับสนุนแต่ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับไม่ได้ไม่ได้หวังว่าอยากจะได้ของของเขานะครับเพราะว่าผมอ่ะมันมีความฝันที่แบบที่ผมจะทำให้ได้แน่ๆจริงจังนะครับคือผมก็คิดของผมว่าถ้าเขาไม่ได้สนับสนุนอะไรผมยังไงผมก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับผมก็ทำตามความฝันของผมไปเรื่อยๆทำสนุกอ่ะยังไงรถคันนี้มันต้องเสร็จอยู่แล้วนะครับ เสร็จแน่นอนถ้าทุกอย่างก็อย่าลืมชโลมน้ำมันนะครับในลูกปืนในเนี่ยอย่าลืมฉีดน้ำมันเข้าไปนะฉีดให้ดูสดๆเลยดีกว่านี่ ฉีดเข้าไป ฉีดไว้ลูกปืน เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ประกอบเสื้อฝาในวันนี้หรือว่าขับในวันนี้นะครับ หยอดไว้ เพื่อให้มันสนิมไม่ขึ้นนะครับตัวดาวครับ ไหนนะอะไรมันเยอะเล็กๆน้อยๆเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเห็นนะบูชเสาๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆทำหายนี่งานเข้าเลยนะก็ไม่เข้าใจแล้วก็คอมเมนต์ถามได้ ยินดีตอบทุกคนเหมือนเดิมนะตามคอนเซปต์ผม อะไรก็เก็บกันดีๆนะครับหาถุงหาถาดอะไรใส่ไว้ก็อย่าไปเคลื่อนย้ายมันนะครับอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ค่อยประกอบนี่ นี่อย่าลืมมันอยู่ตรงนี้ เพื่อนๆคงงงว่าผมจำได้ยังไง ผมผ่าเครื่องแค่ไม่กี่ครั้งเองนะเรียบร้อยสิบไอ้เรื่องนี้ผมดันจำดีไอ้เรื่องไหนอยากจำก็ไม่จำแต่เรื่องรถไม่รู้เป็นไร ผมจำได้ ผมจำได้ดีเลยอ่าใส่เข้าไป ก็ใครอยากจะทำรถกับผมก็ส่งอะไหล่มาได้นะครับ ส่งอะไรหรือว่าใครอยู่แถวพระประแดงพระสมุทรเจดีย์นะครับอยู่แบบปากน้ำสาขาแถวเนี้ยโซนๆใกล้ๆแล้วพอจะขับรถมาได้นะครับก็ถ้าไว้ใจผมเชื่อในความสามารถของผมก็ติดต่อมานะครับรับเรื่อยๆนะครับรถก็เช็คอะไรนะครับชโลมน้ำมันด้วยครับใส่เข้าไป อันนี้เป็นแกนเตะเกียร์นะครับ อ่าปรับล้างให้สะอาดนะครับ อ่า อ่าให้มันอยู่ร่องข้างล่าง อ่าถ้าอย่างเงี้ยเข้าแล้วนะครับ นี่นี่เห็นไหมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะก็ผมยังประกอบไม่เสร็จหรอกเพราะว่าคลัตช์ คลัตช์ตอนนี้ผมยังลังเลอยู่นะครับว่าจะใช้คลัตช์ของสตาร์ทมือหรือสตาร์ทเท้าดีนะครับต้องวิเคราะห์ดูก่อนว่าสตาร์ทตีนกับสตาร์ทเท้าอ่ะอันไหนมันจะหนึบกว่ากันนะครับเดี๋ยวผมให้ดูน็อตดีกว่า เนี่ยเห็นไหม ดูเนี่ยเนี่ยอะไรเครื่องทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยเต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเห็นไหม ถ้าคนไม่รู้เรื่องรถเนี่ยจะประกอบยังไง เป็นเศษๆเป็นชิ้นๆเนี่ย นี่ฮะโอเคดู ไม่มืดจังวะ เนี่ยเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย ถ้าเพื่อนไม่รู้เรื่องรถจริงๆอ่ะผมว่า ยากเลย ยากมากนะ ที่จะทำได้นะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดติดตามให้ช่องผมนะจริงๆจากใจเลย ถ้าไม่มั่นใจแบบทำไม่ได้แน่ๆอย่ารื้อครับเข้าร้านดีกว่า เดี๋ยวจะงานเข้านะครับถ้าประกอบไม่ถูกนะครับ นี้เป็นคลัตช์สามก้อนของสตาร์ทเท้านะครับใช้ได้อยู่แต่ผมจะใช้แค่ใช้ซ้อมอยู่นะครับเป็นคลัตช์ออโต้ของสตาร์ทเท้านะครับยังใช้ได้อยู่นะวิธีเช็คก็ถ้ามันยังขึ้นมาจากเนี่ยยังมีบาบาออกมาหน่อยเนี่ยเนื้อคลัตช์อยู่ตรงนี้นะ มีแบบเกินเหล็กอันนี้ขึ้นมาหน่อยก็ยังพอได้นะครับหรือว่าเสมอเสมอก็ยังพอได้แต่ถ้าเกิดทางที่ดีอ่ะเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับแล้วก็ ไอ้ร่องข้างในนี้ก็ ควรเปลี่ยนนะครับแต่ผมจะใช้ซ้อมก่อนนะดูอาการรถเก็บทรงรถก่อนนะว่ามันเป็นยังไง อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำคัญมากๆกับการผ่าเครื่องเนี่ยไอเนี่ยอย่าทำหายนะ มันเป็น ตัวเซ็นเซอร์นะครับตัวดันเซ็นเซอร์เตะเกียร์นะครับก็จะเป็นเนี่ยมีหมวกแล้วก็มีสปริง โฟกัสไหมเนาะ เนี่ยเห็นไหม เป็นนี้ครับ มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ ผมพลิกให้ดูเดี๋ยวผมก็วันนี้ประกอบเท่าที่ประกอบได้นะครับเพราะว่าอะไรบางตัวมันก็ยังไม่ได้นะครับนี่มันจะอยู่ข้างในรูนี้นะ ลองให้ดู อ่านี่เห็นไหมในรูนี้ นี่ใส่หมวกนี้เข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมล้างก่อน เดี๋ยวผมขอฉีดน้ำมันเข้าไปตรงนี้หน่อยนึง ให้มันหล่อลื่นไว้เห็นไหม ส่องให้ดูครับ มันจะใส่อย่างนี้ครับ แล้วก็เซนเซอร์ไฟเกียร์เนี่ยแล้วก็ ประกบลงไปครับไขน็อตขออันนี้ผมจะไม่ล้างครับผมจะเช็ดเอานะ เดี๋ยวมันเสียหายนะเพราะมันเป็นมีโอลิงด้วยระวังนะก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ อ่า อาจจะไม่ ยังไม่สะอาดนะครับเช็ดให้สะอาด ก็รถคันนี้ซื้อมามันค่อนข้างเก่านะครับ ถ้าใครยังไล่รถไม่ได้ไล่ไม่จบอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์มาถามผมได้นะครับยินดีตอบทุกคนนะครับใส่เข้าไป ค่อยๆนะ เพราะมันมีโอลิงดู มีค้อนยางก็ใช้ค้อนยางนะ อ่าเข้าไปแล้ว หมุนให้ตรงรูครับ อืม ก็ไขเข้าไป ตรงนี้ผมประกอบอะไรได้ผมก็ประกอบไว้ก่อนนะ ก็ อะไรผมขาดอะไรบ้างก็มีซีลนะครับซีลพวกเนี้ยเนี่ยซีล ตรงนี้นะครับซีลแล้วก็ฝั่งสตาร์ทนะครับแล้วก็พวก โซ่เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่า มีของที่ผมใช้ได้หรือเปล่าแล้วก็ตัวกดโซ่ก็เดี๋ยวคิดดูก่อนว่าจะใช้แบบไหนนะครับเสื้อฝาผมก็บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับว่าใส่เสื้อฝาตัวไหนนะครับ นี่เป็นข้อเดิมก้านเดิมเลยนะครับไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็คลิปก็มีเท่านี้นะครับอาจจะมีไม่เยอะนะครับเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์ซื้ออะไรไม่ได้นะครับก็เดี๋ยวผมจะจดไปว่าขาดอะไรบ้างนะครับแล้วก็ไปซื้อครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวลองคิดดูอีกทีว่ามีอะไรแบบแปลกๆหรือเปลี่ยนอะไรบ้างแบบจะใส่ของซิ่งอะไรบ้างที่แบบลองวิเคราะห์ดูก่อนนะครับว่าเราจะมีจุดเด่นไปสู้เขายังไงนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้กันนิดหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ ไม่ได้ประกอบตอนตอนที่ใส่เฟืองเกียร์นะครับเพราะว่าเพราะว่ามันมันต้องตั้งใจนะครับแล้ว feel ผมยังไม่ได้ตอนถ่ายคลิปนะ <laughs> ยังไม่ได้อารมณ์ตอนถ่ายคลิปนะครับรถไปถึงไหนแล้วนะครับก็อะไรเกือบครบแล้วครับได้ล้อได้ดุมได้อะไรแล้วนะครับเกือบครบนะครับชุดสีก็ผมตัดออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยว่ากันผมจะพวก เครื่องพวกท่อพวกท่อก็ขาดคอท่อนะครับเดี๋ยวส่งท่อไปให้ให้พี่ชายผ่าให้นะครับก็คุยคุยกับเขาไว้แล้วว่าอยากได้แบบไหนนะครับใช้ในการแข่งเท่านั้นนะครับก็มีประมาณเท่านี้ครับคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องต๊ะบัง Channel ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะทำคลิปอย่างนี้ออกมานะครับคลิปสนุกสนุกเพลินๆนะครับดูกันไปนะครับผมจะทำเรื่อยๆนะครับก็จะไม่ให้ขาดสักอาทิตย์นะครับก็อาจจะลงบางอาทิตย์ไหนก็ลงช้าหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับคือผมทำไม่ทันจริงๆนะครับผมทำงานขับรถด้วยก็บางวันเหนื่อยผมก็ไม่ได้ถ่ายหรือว่าไม่ได้ตัดนะครับก็ ขอโทษด้วยนะครับก็เข้าใจผมนิดนึงนะครับว่าบางทีผมอาจจะไม่ว่างผมผมจะลงวันจันทร์นะครับไม่วันจันทร์เช้าก็เย็นนะครับแต่ผมว่าจะลงแต่วันจันทร์ตอนเย็นนะครับก็ถ้าช้ากว่านั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องสงสัยผมอาจจะทำไม่ทันนะครับผมอาจจะตัดไม่ทันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกด ติดตาม Facebook ตาสุรศักดิ์ด้วยนะครับแล้วก็เพจ ต๊ะบัง Channel แล้วก็กลุ่มดีกว่าเดินนะครับกลุ่มของพวกผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรูปสวยๆขึ้นให้ดูนะครับกลุ่มของผมลงรูปสวยๆนะครับมีคำคมมีอะไรก็ใครอยากจะฝากรูปทักไปที่เพจดีกว่าเดินเลยนะครับก็มีคนคอยตอบนะครับหนึ่งในนั้นก็ผมเองเป็นคนตอบนะครับหลักๆอาจจะเป็นผมแหละผมก็ทำหลายอย่างครับ ถ้าอยากทำรถก็ติดต่อมานะครับรับเรื่อยๆนะครับทำรถซิ่งหรือซ่อม หรือทำอะไรก็ได้ครับเล็กๆน้อยๆทักมาคุยกันก่อนนะครับว่าอยากทำแบบไหนอะไรยังไงนะครับหรือปรึกษาอะไรก็ทักมาครับไปละบ๊ายบาย